ดูออกไหมคะว่า Apple Watch ตัวไหน ซีรีส์ หก หรือ ซีรีส์ เจ็ด ล่าสุดนี้นะคะบอกได้เลยว่า Apple Watch Series เจ็ด หลายคนก็จะพูดเหมือนกันว่าไม่เห็นมีอะไรใหม่เลยนอกจากหน้าจอที่ใหญ่มากขึ้น แต่ต้องบอกว่า Apple เองเขาก็มีความมั่นใจว่าเมื่อหน้าจอใหญ่ขึ้นข้างในก็ประกอบไปด้วยนวัตกรรมที่วิศวกรเขาคิดมาค่อนข้างเยอะเพื่อให้ทำงานได้ดีขึ้น ถึงแม้หลายๆฟีเจอร์มันจะค่อนข้างเหมือนเดิม แต่มันอาจจะใช้งานได้ดีกว่าเดิม รีวิวนี้ซีมีโอกาสได้คุยกับคุณสแตนซึ่งเป็น วี พี Product Marketing ของ Apple Watch ตัวนี้เลยค่ะ ถามว่าตัวนี้มันมีอะไรใหม่บ้าง แน่นอนว่าจาก สี่สิบสี่ มิลที่ว่าใหญ่แล้วในข้อมือของผู้หญิง มาสู่หน้าจอ สี่สิบห้า มิล ตัวนี้บอกได้เลยนะคะว่าจะทำให้คนนิ้วใหญ่ๆ สามารถกดอะไรได้ดียิ่งขึ้น และนอกจากนั้นก็คือสีใหม่ล่าสุด ขอเก็บตัวนี้ไปก่อนจะได้ไม่งง นี่คือสีเขียวค่ะ เป็นเขียวที่ดูแล้วเข้มพอสมควรเลย ซึ่งมีอีกสีหนึ่งที่ใหม่ก็คือสี Starlight หลายคนก็อยากเห็น เห็นไหมคะว่าจอภาพเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมาก แต่ขอบอะมันดูบางลง และขอบเป็นแบบหักเหแสงได้ด้วยค่ะ ถือเป็นจอภาพที่ใหญ่ที่สุดนะคะที่ Apple เคยทำมา แน่นอนว่าโอบล้อมไปด้วย ยู ไอ ขอบจอนี้ประกอบไปด้วยเทคโนโลยีที่ทำให้ตรงขอบขอบจอสามารถเล่นได้ดึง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 เขาก็เลยออกหน้าปัดตัวใหม่มาค่ะ ต้องใช้นะหน้าปัดตัวนี้มันจะโชว์ความสามารถของขอบจอได้เป็นอย่างดี นอกจากดูบางขึ้นแล้วนี่นะคะ รูปทรงมันก็ยังดีขึ้นด้วยเพราะว่าขอบมุมมนต่างๆเนี่ย มันก็ดู มี detail มากยิ่งขึ้นดูนุ่มยิ่งกว่าเดิม อ่ะ อีกเรื่องนึงก็คือถ้าเกิดซีวางข้อมือแบบนี้ ถึงแม้ว่าซีทิ้งไว้แบบนี้นะ จอภาพมันก็จะสว่างโดยที่ซีไม่ต้องยกข้อมือขึ้นมาค่ะ เรียกว่าสว่างยิ่งขึ้นในที่ร่มด้วย ถัดไปที่ซีอยากรู้ก็คือซีก็ถามคำถาม basic basic ค่ะ ถามคุณสแตนว่าแล้วถ้าเกิดเราซื้อมาฟีเจอร์ไหนหรอที่เราควรลองเป็นฟีเจอร์แรก เขาก็เลยตอบซีว่าถ้าเป็นเขาหรอ ก็คงจะ Portrait มั้ง เพราะว่าภาพ Portrait เราที่ถ่ายโดย iPhone พอขึ้นมาอยู่ในหน้าจอนี้สามารถปรับลูกเล่นให้เวลาไปอยู่ข้างหลังเราก็ได้ อยู่ข้างหน้าเราก็ได้ อยู่ข้างบนก็ได้ค่ะ แล้วก็ดูเต็มจอมากๆ แต่ที่เต็มตาไปมากกว่านั้นก็คือฟีเจอร์ Photo Album ค่ะ นี่ค่ะพร้อมมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Memory Memory เนี้ยถ้าคุณมีการถ่ายรูปใหม่ๆใหม่ๆอย่างเช่น วันนี้เราไปแบบออกทริปอะไรสักเล็กน้อยเนี่ยผ่าน iPhone ใช่ไหมคะ มันจะมีการแบบ generate คือเพิ่มรูปใหม่ๆที่เป็น Memory ของคุณเข้าไปในนี้ได้อีกด้วย แต่แน่นอนว่า Apple Watch นี่นะคะ พอจอใหญ่มากขึ้นรูปของเราที่สวยๆเนี่ยก็จะโชว์ได้ตัวเต็มจอมากยิ่งขึ้นค่ะ รูปไหนที่ชอบอยู่ใน iPhone ก็ไปกดเป็น Favorite ไว้ มันจะได้มาโผล่ขึ้นอยู่ในหน้าจอนี้ง่ายๆเลย หน้าปัดนาฬิกานะคะมีสองแบบใหม่ๆนะคะ นี่คือหน้าปัดที่เขาบอกอยากให้เราเล่นมากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันดุกดิกดุกดิกดุกดิกแบบนี้เห็นไหมคะซีกดที่ขอบจอแบบขอบจอจริงๆดูจะเห็นว่าตรงขอบจอที่มีความมนเนี้ยก็ไวต่อการสัมผัสแล้วก็สัมผัสได้ดีค่ะเนี่ยมันคือเทคโนโลยีของ Apple จริงๆนะในการที่ทำให้แบบตัวจอมันดีไปจนถึงยันขอบอะ โอเค และที่สำคัญเลยหลายคนก็จะถามซีว่ามันทนทานไหม เพราะซีเคยเหลือบๆไปเห็น Apple Watch หลายๆคนที่ซีรู้จักอะหน้าจอแตกจังเลย หน้าจอตัวนี้เป็นแบบคริสตัลซึ่งสามารถทนทานการแตกการร้าวได้ดีที่สุด พร้อมกับเทคโนโลยีในการทนฝุ่นตัวใหม่ ไอ พี หก เอ็กซ์ ด้วยค่ะ ตัวนี้ทนน้ำที่สุดที่เคยมีมาเลยนะคะ โดยที่มาตรฐานเขาเป็น ดับเบิลยู อาร์ ห้าสิบ สามารถดำน้ำได้ลึกถึง ห้าสิบ เมตร เออซีว่าดีนะ เพราะว่าถ้าคุณใส่ลงไปดำน้ำแล้วแบบบางทีค่าความดันอากาศหรืออะไรอย่างเงี้ยหัวใจเริ่มเต้นไม่ปกติหรืออะไรบางทีแบบพอลึกมากๆอ่ะเราจะเริ่มไม่ค่อยรู้สึกตัวแล้วใช่ไหม Apple Watch อาจจะสามารถแบบช่วย notify ให้เราได้ว่าร่างกายเราผิดปกติหรือเปล่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นพูดถึงเรื่องการดำน้ำเลยแหละ เพราะว่าสามารถใส่ลงทะเลได้ เพราะฉะนั้นสระว่ายน้ำกับอาบน้ำนี่เป็นเรื่องเด็กๆไปเลยค่ะ จริงๆซีไม่เคยมีปัญหากับการชาร์จตัว Apple Watch สักเท่าไหร่นะ เพราะซีรู้สึกว่าแปะแป๊บเดียวมันก็สามารถชาร์จติดได้แล้วนะคะ แต่ความพิเศษของ Apple Watch Series 7 ตัวใหม่นี้ สามารถชาร์จเร็วขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่น หก มากขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ชาร์จไวด้วย แน่นอนนะคะว่าหน้าปัดที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเขาก็มีการปรับ ยู ไอ ใหม่เกือบหมดเลยนะคะ ที่สำคัญใครที่ซื้อในรุ่นของ Nike กับ Hermes ก็จะมี Watch Face เฉพาะเจาะจงของตัวเรือนที่คุณสั่งซื้อด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อย่างตัว Hermes นะ ถึงเราจะสามารถซื้อสายแบบ Double Tour แยกได้นะ แต่ว่าหน้าปัด Hermes ก็จะไม่ได้ใช้ค่ะ จะต้องเป็นรุ่น Hermes เท่านั้นค่ะ คือตัวนี้นะคะ ตอนเปิดตัวเขาได้พูดถึงด้วยว่าเขามี New Automatic Cycling Feature ก็คือว่าเวลาที่คุณไปปั่นจักรยานสายนักปั่นทั้งหลายเนี่ยนะคะ สามารถที่จะหยุดจักรยานมันก็หยุดให้แบบออโต้ไม่ต้องกด pause กดหยุดที่หน้าจอให้มันวุ่นวายด้วยตัวเองค่ะ สะดวกขึ้น เอาเป็นว่าในส่วนฟีเจอร์อื่นๆนะคะ มันมีเซ็นเซอร์ที่วัดสุขภาพหรือร่างกายของเราเนี่ยไม่ต่างกันจาก Apple Watch Series หก เลย ดังนั้นคนที่ใช้ Series หก หลายคนอาจจะยังไม่ถึงรอบที่จะต้องเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ก็ได้นะ แล้วก็ที่สำคัญลำโพงหรือฟีเจอร์ในการสื่อสารนะ เพราะว่าซีใช้เหมือนแบบ walkie talkie หรือใช้รับสายอยู่บ้างเหมือนกัน ก็มีไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงเท่าเดิมเลยค่ะ จะว่าไปแล้วจุดขายของ Apple Watch Series 7 เนี่ยมันมาถูกที่ถูกเวลาจริงๆอะค่ะ เพราะว่าในยุคนี้เนี่ยปัญหาในเรื่องของสุขภาพของคนเนี่ยสารพัดจริงๆ ตั้งแต่ในเรื่องของโรคติดต่อในช่วงปีที่ผ่านมาคนก็จะพูดถึงเรื่องของการวัดระดับออกซิเจนในเลือดว่าแบบออกซิเจนในเลือดนี้มีค่าความอิ่มตัวเท่าไหร่ สะท้อนการทำงานของปอดเราว่าปอดเราแข็งแรงดีอยู่หรือเปล่ารวมไปถึงแบบฟีเจอร์ของคนที่เป็นผู้ป่วยโรคหัวใจ ซึ่งสามารถสะท้อนอาการของหัวใจเต้นสั่นพลิ้วหรือเต้นไม่ปกติได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็บอกว่าเขาไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบมาเคลมว่าเอ๊ะทำไมฉันหัวใจวายเฉียบพลันแล้วมีปัญหาใดๆเนี่ยอันนี้ก็คงไม่ได้ และสุดท้ายค่ะ คือคนที่แบบเป็นคนแก่ฟีเจอร์ fall detection อาจจะมีประโยชน์กับหลายๆคน เพราะอย่างล่าสุดเนี่ยฟีเจอร์ในการปั่นแบบอย่างปั่นจักรยานที่ซีพูดถึงเมื่อกี้ มันก็สามารถเอาไปใช้กับการออกกำลังกายในฟิตเนสได้เหมือนกันไปปั่นข้างนอก อาจจะเกิดแบบล้ม ล้มปั๊บ fall detection สามารถกดโทรหาคนที่แบบเราต้องการจะบอกลูกบอกหลานเราหรือบอกสามีภรรยาของเราในการให้มาช่วยอะไรก็ได้นะคะ หรือถ้าปั่นอยู่แบบในฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะวัดแคลอรี่ burn หรือว่าโหเป็นไง diet เนี่ยแคลอรี่ฉันในการมาออกกำลังกายเนี่ยมัน burn ได้เยอะได้น้อยยังไง แม่นยำมากขึ้นค่ะ หลายคนก็อาจจะอยากรู้ว่าแบบเออซื้อได้เลยไหมหรือว่าควรที่จะซื้อไหมนะคะสำหรับคนที่ส่อง Apple Watch Series สาม อยู่หรือมี Apple Watch Series สาม อยู่ คือถ้าเป็น Series สาม เนี่ยคุณจะสามารถอัพ Watch O S แปด ได้ แต่ก็ไม่ได้ใช้ได้ทุกฟีเจอร์ใหม่ ไม่ได้รองรับขนาดนั้น อย่างเช่นฟีเจอร์ Portrait อย่างเงี้ยไม่ได้ ฟีเจอร์แบบว่า Automatic Cycling Detection เนี่ยอาจจะไม่ได้นะคะ แต่ก็ยังมีสิทธิ์ได้ใช้ watch O S แปด อยู่นะคะ อื่นๆแบบ Automatic เนี่ยมันก็จะใช้ได้ในพวก Apple Watch เอส อี หก กับ เจ็ด ขึ้นไปด้วย ส่วนคำถามเกี่ยวกับเรื่องของสายนะคะ ตัวนี้เป็น Apple Watch Series หก ของ ซี ในรุ่น สี่สิบสี่มิลลิเมตรนะคะ ซีจะเอาสายเข้ามาใส่ให้ดูนะคะ แค่ซิกบนละกัน ใส่แล้วเป็นแบบนี้ค่ะ ใส่ได้นะคะ เป๊ะ เงี้ยงก็ดูเป๊ะมากๆนะคะ คือไม่ได้ดูแบบจับผิดได้หรือมีอะไรที่รู้สึกว่ามันยุบเข้าพองออก ใส่ด้วยกันได้ดีค่ะ ไม่มีปัญหา แปลว่าสายเก่าใส่ในรุ่น เจ็ด ได้ ขนาดใหญ่ขึ้นไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดสายใหม่ล่ะ แล้วใส่ลงไปในรุ่นเก่า จะเกิดอะไรขึ้นขี้สงสัย ก็ใส่ด้วยกันได้ดีค่ะ มันก็อาจจะดูนูนๆขึ้นมานิดหน่อยนิดหน่อย แต่ไม่รู้สึกค่ะ แปลว่าเรื่องสายสลับใช้ได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องทิ้งของเก่าเลยค่ะ ชิลจริงๆแล้วมันก็ขายความแฟชั่นด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับตัว Apple Watch Series เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมไปเล่นตัวหน้าปัดแต่งตัวสไตล์นึงก็เปลี่ยนหน้าปัดสไตล์นึงเปลี่ยนสายนาฬิกานะคะ ก็จะมีความสุขความสนุกมากยิ่งขึ้นในการมี Apple Watch ใส่นั่นเอง หน้าปัดตัวใหม่ล่าสุดที่เขาสุดแสนจะภาคภูมิใจเลยก็คือหน้าปัดตัว World Clock นะคะ ซึ่งสำหรับคนที่เป็นนักเดินทางทั้งหลายเนี่ยหรือว่าคนที่ทำธุรกิจเยอะๆอยากที่จะแบบอุ้ยรู้ว่าที่ไหนช่วงเวลาอะไรประมาณเท่าไหร่ก็ดูแบบชิคๆเท่ๆดีเหมาะกับแบบสไตล์ใส่หนังเน็ตๆเออใส่สีดำเข้มๆใส่หนังหนังนิดซีโชว์ตัวอย่างของหน้าจอที่มีขนาดที่แตกต่างกันระหว่าง สี่สิบสี่ มิลกับ สี่สิบห้า มิลให้ทุกๆคนได้ดูแล้วในหลายๆฟีเจอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องคิดเลขนะคะหรือว่าเรื่องของฟีเจอร์แอปพลิเคชันทั่วไปที่เห็นว่า ยู ไอ เขามีความแตกต่างจากเดิม คือบางคนอาจจะบอกว่าเล่นหุ้นดูหุ้นบางทีไอ้พวกจุดเล็กๆพวกเนี้ยเขาก็คิดมาแล้วว่า ยู ไอ แบบไหนที่พอจอขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากที่สุดรวมไปถึงจอใหญ่ๆเวลาเรามองข้อมือเนี่ยมองก็รู้สึกว่าแบบมันชัดขึ้นสะดวกมากขึ้น ข้อความก็ใหญ่มากขึ้นพอกดอืมมันสะใจไปหมดเลยค่ะ จากที่มีโอกาสได้คุยกับคุณสแตนวันนี้นะก็รู้สึกว่า <laughs> ถามเขาไปตรงเลยว่าแบบแล้วคนที่ได้มาเนี่ย แล้วจะตื่นเต้นกับอะไรดีอ่ะ มันไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆ มากนักนอกจากหน้าจอ แต่เขาก็ขยายความแบบนี้แหละค่ะ หน้าจอนั่นแหละคือไฮไลท์ที่น่าตื่นเต้น Apple Watch มันก็ต้องบอกว่าทำมาน่าตื่นเต้นในทุกๆรุ่นแล้ว เอางี้ แต่พอจอมันใหญ่มากขึ้น สิ่งที่อยู่ภายข้างหลังอะที่เขาพัฒนามาตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ที่เชื่อมต่อกับซอฟต์แวร์ให้มันลงตัว และพ่นออกมาเป็น ยู ไอ คือ interface ให้เรากดใช้งานได้ที่สะดวกที่สุด touch แล้วไม่รู้สึก <laughs> อยู่ตรงขอบขอบจอเลยเนี่ย นั่นแหละที่ยากสำหรับเขา มันเลยเรียกว่าเป็นแบบวิศวกรรมภายในของตัว Apple Watch ซึ่งคือความฉลาดในจอเล็กๆ ในข้อมือจำได้ป่ะตอนซีสัมภาษณ์ทิมคุกเขาพูดเลยว่า สิ่งที่เขารู้สึกล้ำที่สุดของเขาไม่ใช่ iPhone นี่ Apple Watch ยัด super sensor อะไรก็ไม่รู้ แต่มีจอขนาดเล็กแค่นี้เองค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ นี่เป็นเพียงแค่ preview ที่ทำให้เห็นว่าความใหม่ของ Apple Watch Series เจ็ด จะเป็นยังไงซียังไม่ได้ออกรอบว่ายน้ำดำน้ำ เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ย guidebook ของ Apple เขาบอกเลยนะคะว่า คุณก็ไม่ควรไปแบบใช้ในกิจกรรมทางน้ำที่มันแบบ high velocity คือแบบสะเทินเยอะมากๆเลยเนี่ยก็ไม่ควรอย่างเช่น แบบซีก็ไม่รู้เหมือนกันแบบไม่ใช่เป็นคนดำน้ำมืออาชีพขนาดนั้นน่ะอยากรู้ว่าถ้าเราใช้ไปสุดขีดในทุกๆฟีเจอร์เนี่ยมันจะรู้สึกยังไง สงสัยคงจะต้องส่งต่อไปให้คนที่มีไลฟ์สไตล์หลาย ๆ อย่าง ช่วยซีรีวิวในรีวิวหน้าและอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ Apple Watch Series เจ็ด ถามกันเข้ามาเลยนะคะ แชร์ไลฟ์สไตล์ของคุณในการใช้ Apple Watch เข้ามาหาซีนะซีจะได้ไอเดียใหม่ ๆ บ้างในการทำรีวิวนะ แชร์เข้ามานะคะ แล้วเจอกันค่ะ